สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งโรงเห็ดเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งโรงเห็ดทดลองจ้า ว่าอากาศแปรปรวน มีลมมีหนาว สิส่งผลกระทบต่อเห็ดขนาดใดเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆเด้อ เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ขนาดดอกน้อยๆหนึ่งจ้ะข้างๆดอกเด้อจ้าเด้อ เขาสิแตกเขาสิแห้งเด้อจ้ะขนาดออกน้อยๆออกใหม่เด้อจ้ะเนี่ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งดอกใหญ่กว่านี้จ้ะ นี่เด้อจ้ะเพื่อนๆคันดอกใหญ่สิเห็นชัดแห้งจ้ะข้างๆจ้ะ มันสิแตกๆแห้งๆเหี่ยวๆเด้อจ้ะเด้อ นี่คือผลกระทบจากอากาศเด้อจ้ะเด้ออากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงหน้าเห็ดก็แห้งจ้ะ เชื้อก็บ่เดินเชื้อก็หยุดชะงักเด้อจ้ะเด้อ สองร้อยกว่าก้อนนี่นี่ออกประมาณสี่ห้าก้อนนี่จ้ะเพื่อนๆก็สิเป็นแบบนี้หมดเลยจ้ะ คือแห้งๆเหี่ยวๆแตกๆเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าโรงเรือนนี่มันเป็นโรงเรือนทดลอง แล้วก็เฮ็ดแบบธรรมชาติจ้ะเฮ็ดง่ายๆแบบพอเพียงจ้ะ บ่ได้เฮ็ดแบบว่าโรงใหญ่เด้อจ้ะเด้อคันโรงใหญ่เขาก็สิมี การวัดอุณหภูมิกำหนดอุณหภูมิ มีระบายอากาศเด้อจ้ะแต่ว่าอันนี้บ่บ่มีเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆก็มุงด้วย ก้านมะพร้าวจ้ะแล้วก็เป็นผ้าใบดำข้างบนเด้อจ้ะ นี่แหละจ้ะ ก็เลยเขาสิมีผลกระทบ แบบอย่างมากเด้อจ้ะกับก้อนเห็ด เป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ เห็ดบ่ให้ผลผลิตเด้อจ้ะ แล้วก็บ่ออกเลยจ้ะหยุดชะงักไปเลยหนึ่งอาทิตย์ ถึงสิรดน้ำมื้อละสองเที่ยวเช้าแลงก็ ก็บ่ออกจ้ะเพราะว่ามันมันลมแรงหน้าก้อนเห็ดมันแห้งจ้ะมันหยุดชะงักไปเลยจ้ะ เขาก็บ่สามารถให้ผลผลิตได้เด้อจ้ะเด้อสิเป็นแบบนี้ หมดเลยเด้อจ้ะเด้อ สองร้อยก้อนเนี่ยสิออกประมาณสี่ห้าก้อนแล้วก็สิแห้งแบบนี้ทุกก้อนจ้ะ อันนี้คือคือผลกระทบจากอากาศเด้อจ้ะอากาศเปลี่ยนแปลงก็ส่งผลกระทบ ต่อโรงเรือนเห็ดแบบมากเลยเด้อจ้ะบ่สามารถให้ผลผลิตได้ ถึงออกมาก็ ดอกบ่งามเด้อจ้ะเด้อดอกบ่งามบ่สวย งอๆแห้งๆเด้อจ้ะเพื่อนๆก็บ่สามารถนำไปจำหน่ายได้เด้อจ้ะมันก็บ่งามเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะ ตัวนี้สิแบบชัดแห้งจ้ะนี่แห้งเด้อจ้ะนี่ข้างๆเขาเนี่ย แห้งแล้วก็สิเป็นแตกๆเด้อจ้ะนี่คือผลกระทบจากอากาศเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ บ่สามารถให้ผลผลิตได้เด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้เด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดติดตามให้นะจ้าเดี๋ยวเจอกันในคลิปใหม่จ้าขอบคุณมากค่ะ